แดงเดือด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูล เป็นยังไงวันนี้ผมไลฟ์นะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ นัดล้างตาหนสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล หลังจากเกมก่อนที่พบกัน และจบลงด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยสกอร์ 4-3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะพลาดท่าพ่ายต่อเชลซี 4-3 ชนิดที่มาโดนยิงนาทีบาปแบบคูณ 2 ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจ แต่ที่ชัดเจนกว่านั้นก็คือ พวกเขาเสียโอกาสในการทำแต้มไล่จี้ลุ้นท็อปโฟร์จากการรั้งอันดับที่ 6 มี 48 คะแนน ทิ้งห่างแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่ 4 อยู่ 11 แต้มด้วยกัน ฝั่งลิเวอร์พูลทะยานกลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูง หลังจากเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ 3-1 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแซงอาร์เซนอล 2 คะแนน แต่หงส์แดงยังมีผลต่างประตูได้เสียตามอยู่ถึง 6 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังที่คู่พบกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 3 เสมอ 1 ลิเวอร์พูลชนะ 1 ความพร้อมก่อนเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ของเอริกเทนฮากยังคงไม่สามารถเรียกใช้งาน อองโตนี่มาซิยาล ไทโลมาลาเซีย ลิซันโดมาติเนส วิกตอร์ลินเดเลิฟ และลูกชอในเกมนี้ได้ เนื่องจากยังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ ความพร้อมก่อนเกมของลิเวอร์พูลที่ของเจอร์เก้นคล็อปจะไม่สามารถเรียกใช้งานอลิซองเบเกอร์ สเตฟานบาเซติช โจเอลมาติป เตียโกอัลคันทารา เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเดียโกโจต้าในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บ เป็นเกมแดงเดือดนัดที่ 3 ของฤดูกาล หลังจาก 2 เกมแรกเป็นปีศาจแดงที่ดูจะสมหวังมากกว่า โดยเกมแรกที่พบกันที่เสมอ เป็นการเสมอแบบไร้สกอร์ 0-0 ที่แอนฟิลด์ หลังจากนั้นมาพบกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดใน FA คัพและเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 4-3 รูปเกมคาดว่าต่างฝ่ายต่างจะเตรียมแท็กติกมาฟาดฟันกัน โดยทีมเยือนแน่นอนจะครองบอลบุกเข้าใส่ ขณะที่เจ้าบ้านจะสำหรับบุกบ้างผ่อนบ้าง เพื่อรอให้แนวรับลอยสูง และจึงอาศัยความเร็วในการเล่นเกมโต้กลับ หงส์แดงแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ลีก แม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะตกรอบ FA คัพไปนั้นทำให้มองว่าการพบกันในลีกสุดสัปดาห์นี้จะแตกต่างออกไป และด้วยปัจจัยต่างๆ รวมถึงแรงจูงใจของทีม น่าจะเป็นหงส์แดงที่บุกมาเยือนชนะไปได้ในที่สุด พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ